มักซิมซูเปอร์ฮีโร่ช่วยมาม่าข้ามคลองไปเก็บผัก Thank you แวนลูก
Super.
ซูเปอร์ฮีโร่มาม่าค่ะพี่น้องขามาอยู่กลางทุ่ง เวลา2 ทุ่มกว่านะคะ แวะมาเก็บผักขม โอ้ย มันยังแก่นอยู่เลย ฝนตกก็ ไม่เต็มที่เนาะยังแรงๆอยู่นะคะ มาดูเบี้ยผักขมเนาะในป่าข้าวโพดเขายังไม่ทันได้ฉีดยานะ เนี่ยต้องรีบเลย เพราะอีกหน่อยนี่ เดี๋ยวเขาก็มาฉีดยา แต่เขาก็ยังเล็กมากนะคะ ทั้งแถบเลย เนาะแต่ว่ายายจ๋าเก็บมุมนี้นะคะ มุมข้าว มุมข้าว แก่นแก่น <laughs> แก่นแก่น จะไปหมกอีกรอบ วันนั้นหมกยังกินไม่จุใจ ลูกสาวขอมา วันว่าง ตอนเย็นก็เลยเดินมาจัดหน่อยเนาะ นี่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ก็จะพอได้กินอยู่ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาฉีดยาแล้วเราจะอดนะคะ พี่น้องคะ นี่เลย อ่อนๆ เล็กๆกำลังกินเลยนะคะ ฝรั่งน้อย ทุ่งข้าว อยู่ริมทุ่งข้าวนะคะ ถ้าทุ่งข้าวตรงนี้เขาฉีดยามาไม่ชนเนาะ แต่ถ้าป่าข้าวโพดที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย อันนี้มันยังสั้นอยู่ยังเก็บไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอ แต่ถ้าเขาฉีดยาแล้วก็จบ เราจะเก็บกินได้ก็ประมาณนี้ริมป่าข้าว นะคะ นี่เห็นไหมทั้งแถบเลยอยู่ อีกมุมนู้นเห็นเยอะแล้วงามกว่านะคะ แต่ลุยไม่ได้อะมันไกลมากเลย <laughs> มาเก็บกันค่ะ เล็กๆแก่นๆ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่เลย นี่เบี้ยผักขมทั้งนั้นเลยนะเขาเพิ่งจะขึ้นนะคะ พี่น้องคะดูฝนไม่ตกดูเขาบัดแดด เนี่ยทั้งผืนเลย เขายังไม่ได้ฉีดยานะคะ แต่ว่า มันแล้งเนาะฝนไม่ตกเนี่ย ผักขมทั้งนั้นเลย
Blijft voor de planten.
เรามาเก็บมุมนี้ มาเก็บมุมนี้ เดี๋ยวจะไปทำห่อหมกอีกรอบนะคะ ด้านนี้แก่นๆยังไงไม่รู้ เนาะไม่งามเลย แต่อย่างนี้แหละแก่นๆอย่างนี้แหละอร่อยหอมนะคะ พี่น้องคะ เก็บตามร่องข้าวแบบนี้นะคะ ไม่อันตรายเนาะ เพราะเขาเข้ามาฉีดยาไม่ได้แล้ว <laughs> ป่าข้าวโพดนี่บอกเลยกำลังขึ้นเป็นเบี้ยเลย ถ้าฝนตกใส่สักครั้งสองครั้งนะคะก็จะพุ่งเนาะแต่ว่าก็จะไม่ทันโตนะคะ ถ้าเป็นป่าข้าวโพดเนี่ยเขาก็จะมา ฉีดยาเพื่อที่จะให้ข้าวโพดโตเนาะ เก็บค่ะ แค่ตรงนี้ก็พอกินแล้วเนาะ อย่าไปทำห่อหมก อีกรอบยังไม่จุใจ นะ เดินออกมาแล้วต้องคุ้มนะคะ พรุ่งนี้อยู่บ้านก็จะจัดการเลย เนาะ ของแซบ ของแซบนะคะ ได้เยอะกว่าเดิมรอบนี้ พี่น้องขา เก็บเลย ผักขมผักขม
จ้า
ครับผม
Ik heb een rommel.
โอ้ยประสบรอมาม่าก่อนลูก
Oeh.
วันนี้บอกลูกชายมาเดินเล่นหน่อยเนาะ
แม่ดูหน่อย
เผื่อ ครับผม ดูอะไรอ่ะ สเปซแล้วมาไปเล่นเลยลูก
Ik heb met stenen op de grond gegooid.
ทำดีๆทำดีๆ
Nee, doe. 1,
2
3.
3
Oh my god.
โอ้ my god ระวังเจ็บ
Nee, nee, dit ook, dit ook.
ระวังเจ็บนะลูกนะ
แม่มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวถ้าเก็บได้เยอะๆมันจะได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนะคะ
Mama, mag ik eten?
เนาะ
Hier. Mama.
หิวมากๆหิวมากๆแล้วมันกินอะไรตรงนี้หนูกินนี้ได้อะ
Hier. Mag ik de groente eten?
เอ็ดมา
Ah, give. Give. Ah.
อยู่นู่นแกมาล่าอยู่นู่น
Maar kan je eten geven? Ah. Mag ik eten, alsjeblieft? Ah. Ik wil McDonald's dan.
แมคโดนัลล์เหรอลูก
Ja, is lekker.
เล็กเหรอลูกอร่อยกว่าแมคโดนัลล์เหรอลูก
McDonald's is mijn lievelingsrestaurant.
ฮะ อร่อยกว่าแมคโดนัลล์ว่างั้นมาดูอีกด้านเลยนะคะพี่น้องคะ ล็อกเก็ตตามร่องข้าวนะคะ ที่เขาโตหน่อยเนาะ นี่เลยนะคะ มาดูกันเลยด้านนู้นด้านนู้น เก็บให้พอเลยวันนี้ ดูฝรั่งน้อยก็เล่นอยู่ด้านนู้นนะคะ โดนลุยล่องข้าวมาตรงกลาง นี่เลย เขามียอดใหญ่ๆอยู่อย่างนี้ นะ เก็บไปให้พอเลย หมกให้แบบเยอะๆให้อิ่มเลยรอบนี้ นะคะ ของแบบนี้ก็กินครั้งสองครั้งเนาะ ลวกกับน้ำพริกผัดน้ำมันก็อร่อยนะคะพี่น้องคะ นี่ต้นนี้หลายยอดเลย นี่ สะใจรอบนี้นะคะ ถุง <laughs> เต็มถุงแล้ว วันนั้นแค่กำยังได้ตั้ง5 หมก วันนี้เล่นเป็นถุงเลย ถ้ามีโอกาสนะ เก็บเยอะๆเนาะ แล้วก็ลวกทำเป็นกำๆใส่ตู้แข็งไว้
ได้ยังไง
เอาออกมาอุ่นละลายกินได้นะคะพี่น้องคะ เอามาแกงเนาะ นี่ อยู่ในร่องข้าว
แม่ก็ยังไง
แม่อยู่นี่
แม่
ครับ
ไง
ตามไปค่ะพี่น้องคะ
ไง
ได้เยอะแล้วนะคะ
Nee.
แม่ใจอยู่นี่
Oh nee.
อยู่นี่ในป่าข้าว
Oh nee, billen.
กีกระบู
Ja. En
อ่ะไม่เห็นตุด
Maar ik zie wel je billen.
มักซิมไม่เห็นหลังมาม่าเหรอเห็นตุดมาม่าเห็นแต่ข้าง หลัง
Nee, ik zie alleen maar je kop.
โอ้ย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 
Klaar.
อยู่ไหนว่างั้น
Niet aan het
ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้เยอะด้วย ดูนี่ ได้เยอะด้วยนะคะ รอบนี้ เต็มถุงเลย ฝรั่งน้อยรอมาม่านะคะ ก็เล่นไปตามประสาอีแม่ก็เก็บผักเนาะ แต่วันนี้บอกก่อนว่ามาเดินเล่นแล้วเก็บผักไม่โวยวายนะคะเพราะบอกล่วงหน้า ถ้าบอกว่ามาเดินเล่นอย่างเดียว แล้วไม่บอกว่าเราเก็บผักด้วย จะโวยวายนะคะ ฝรั่งน้อยมีเหตุและผล ต้องพูดก่อน น้องไอ้ทำอะไรลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ยหาเรื่องเจ็บอ่ะน่ะ
Nee, is een dikke steen. Mama, daaronder.
Thank you น้องไอ้มาเป็นเพื่อนมาม่า
Madu, ma, madu, ma.
ดูอะไรอ่ะ
Ma.
มาม่าเก็บผักอยู่
Daar vol met eieren.
อย่าวักแต่วักแต่
Daar zit vol met eieren onder die steen.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
Daar zit vol met eieren.
อย่าแอะอะไร ไข่อะไร
Miereneieren.
ไข่มดว่างั้น
Auw, dat piekt.
เอามาม่าเก็บผักอยู่เนี่ย
Auw!
ไปดู ตามไปมาม่าเก็บผักอยู่เนี่ย
Kom. Kom alsjeblieft.
โอ้ย ประมาณนี้เลยนะคะ มีไหมที่จะไม่ทะเลาะกันสองแม่ลูก ได้เยอะมากวันนี้ดูถุง <laughs> แล้วแหละวันนั้นได้กำเดียวยังได้หมกกินนะคะ วันนี้จัดเต็มไหน
Kijk. Zie, zie, zie.
ไข่มด
Kijk, daar is ไข่ ไข่
ไข่
ไข่ Zie, die hebben al een.
เนี่ยไข่มด
Mama, de koningin is dood.
อย่าไปฆ่ามันสิลูก
Maar de koningin is eigenlijk dood.
เนี่ย สดชื่นนะคะ บรรยากาศยามแลงเนาะ พี่น้องขา นี่ถ้าเขามาเห็นเขาก็จะดูเอาอยู่หรอก <laughs> มุมนี้เขาไม่มาละ เนี่ยดูสิดูความแรงของมัน ผักขมทั้งนั้นนะเนี่ย บ้านเราถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เขาเรียกว่า เบี้ยผักขมกำลังขึ้นนี่กำลังเก็บแกงเลย <laughs> แต่เราเล็กๆไม่ไหวนะคะก็จะไปเอาได้มุมแบบนี้เนาะสีเขาก็จะเข้
Mama, ik heb een ei.
มแตกต่างกันนะคะพี่น้องค่ะ
Mama, ik heb een ei.
ยะ
Ik heb een ei.
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ อ
Mag ik het opeten?
ี นี่มันกินไม่ได้นี่ลูก ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายน้องไอ้
Even, pieuw, daar gaat de baby.
ปิ้วบ๊ายบายครับ เดี๋ยวน้องไอ้จะไปเล่นอะไรให้ดู
Daar. Milo.
เล่นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
Skateboard.
สกีบอร์ดนะคะ ตามไปดูน้องไอเล่นสกีบอร์ด
Skateboard.
ตอนกลับบ้านจ้าได้แล้วผักขมอีแม่พอใจแล้วนะคะ เนาะแดดอุ่นๆอยู่แต่ถ้าลมมาก็เย็นคอนะยายจ๋าจะปิดคอตลอดนะคะปะตามน้องไอซ์ไปนะคะ มาดูฝรั่งน้อยกันนะคะ ล่องถนนกลางทุ่ง ออกกำลังกายยามเย็น เพื่อนคู่ใจมามา มาเดินเก็บผักนะ ก็ได้ออกกำลังกายหน่อยวู
Bye bye.
้ เย่ไฮไฟ
Bye bye bye.
โอ้ย <laughs> ตรงนี้เป็นปูนเล่นได้นะคะ เป็นบ่อน้ำทิ้งเนาะที่ไหลซึมจากหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นท้องทุ่งนา เดี๋ยวอีกหน่อยก็ทุ่งข้าวสีทองสวยงาม วันนี้สมใจละ
แม่ช่วยหน่อย
ช่วยอะไรอ่ะ โอ้ย แม่ช่วยหน่อยพะนะ จะไปปีนทำไมอ่ะ
Even naar open.
อันนี้
Wat, ik kan hem niet uithalen.
ละมักนี่ประสบว่ามันมี electric หรือเปล่าลูก
Die elektriciteit is gewoon normaal.
นี่ โอเค
Kijk.
เนี่ยระวังไฟช็อต <laughs> ดูความดื้อนะคะ
Nee, doe nou, kijk.
ยาดากลับบ้านแล้ว วันนี้ยา
Maar hou jouw oog op deze steen.
อ่าฮะ โอเค ควงหินลงน้ำ เอาไปแกล้งเป็ดทำไมอ่ะ
Maar ไม่ใช่ Ik kan jou laten tonen.
<laughs> เป็ดลอยน้ำอยู่นู่นน่ะ
Ik kan je laten tonen hoe ver dat ik kan gooien.
เขาบอกควงหินไปไกลขนาดไหนนะคะ เป็ดลอยน้ำอยู่นู่นน่ะ
Nee, kom.
ยา
Kom.
เป็ดบินหนีเลย
Dat is niet door mij.
ไม่ใช่เกี่ยวกับเขาเลยนะอาจจะเล่นต่อไหมเนี่ย
Maar
จะเล่นต่อไหม
hou jouw oog hierop, oké?
โอเค โอเค
En ik zal je laten tonen hoe ver dat ik kan gooien.
ยะโอ้ลาล่าชนหัวเป็ดหรือเปล่า
Moet je die opeten?
<laughs> จับมาให้มาม่าต้มหน่อยดิ
Mama, wil je dat hij zo tegen zijn hoofd dan dood?
ยะยะ <laughs> ต้มยำเลยนะลาบเป็ดเลย
En dan zo. Nee.
ลูก
Mama, jij gaat zwemmen.
อันนี้ไม่เอาอ่ะ
Jij gaat zwemmen.
ไม่เอา
Jij gaat zwemmen.
<laughs> น้ำเหม็นนะลูก
Nee, het ruikt niet.
น้ำเหม็นนะ
Ga verder.
2 ทุ่มกว่าจะ3 ทุ่มแล้วนะพี่น้องค่ะ ดูท้องฟ้าตอนเย็นสิ สดชื่นนะคะ เดินออกมาก็ไม่เสียหลาย ได้ผักขมไปทำห่อหมกให้คุณลูกสาวเนาะ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่กินอยู่แล้วนะคะ ไปค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เนาะ บรรยากาศยามเย็นปิดท้าย ฝรั่งน้อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แสงแดดอุ่นๆ ยามแลง ตอนนี้3 ทุ่มพอดีเลย ใช่3 ทุ่มพอดีนะคะ สดชื่นได้ออกมาเดินเติมพลังจากธรรมชาติและได้อาหาร <laughs> อาหารเสริม ผักขมป๊อปอายนะสุดยอดความสุขในช่วงหน้าร้อนในต่างแดนนะคะ ของยายจ๋าเนาะครับผม โอเค ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ฝรั่งเรียกแล้วนะ เอ็นทรีดรีว่าอิสฝรั่งน้อยอยู่ไหน <laughs> ไม่รอแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ท้องฟ้าสดชื่นมากเนี่ย มุมนี้นะมันข้ามไปไม่ได้แต่ก็พอแล้วล่ะเยอะแล้วนะ ช่วงป่าข้าวใช่ไหม ดึงเข้ามาสิ มันก็ไม่เห็นเนาะเนี่ยเขียวๆนั่นใช่เลยนะคะ ใช่เลยมุมนี้ มุมไหนอะ นี่เลยนะป่าผักขม <laughs> แต่ว่าในป่าข้าวโพดนั่นก็ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ข้ามยากอะเพราะร่องน้ำมันใหญ่ ไปแล้วค่ะพอแล้วได้เยอะแล้วเนาะ ฝรั่งน้อยรอแล้วค่ะ เดินชมบรรยากาศนะคะนู่นทิวทัศน์ป่าเขา ก็อยู่ด้านโน้นนะคะที่ พอได้กินเห็ดแต่ว่าโควิดมานี่เขาเอารั้วมารอบ ไม่ได้เข้าไปเลยนะ ครับผม สวัสดีครับน้องไอาย น้องไอซ์สนุกไหมลูก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆพาหมาม่ามาเก็บผักโอเค thank you แวน
En nooit meer huilen als een baby als
โอ้
je gaat.
เขาบอกว่าอย่าร้องไห้เมื่อกี้หล่นตอนข้ามแล้วให้เขาดึง
Ja.
อ้าว มักซิมซูเปอร์ฮีโร่ช่วยมาม่าข้ามคลองไปเก็บผัก
Wat?
Thank you แวนลูก
Super.
ซูเปอร์ฮีโร่มาม่าไงลูก
Meneer een superheld.
อย่า superheld มาม่าไงลูก ไปแล้วค่ะ
Ah.